ต้องหาเรื่องไปข้างพอไปได้เนี่ยหนักน้ำน่าจะยังไม่ลง
โอ้
เพื่อนผมอยู่นี่เลย
เออ สวัสดีครับ
ไปเราน่าจะไปได้แค่ข้างหน้า
โอ้เละหมดเลย คอยดูจะมีคนประกาศขายที่ขายบ้านเยอะเลยนะ
น่าจะไม่เท่าไหร่นะเพราะเขาอยู่ที่นั่นอยู่แล้ว
อ่า
แต่นอกจากบ้านเช่าอ่ะน่าจะย้ายออกไปอยู่ข้างนอก
อ่า
เพราะบ้านเช่าน่าจะแต่ว่าคนที่เนี่ยเขาหวังว่าปีหน้าคงไม่เท่าปีนี้ เพราะปีที่แล้วก็ท่วม
น้ำมาไวมาก3 ชั่วโมง
โอ้โหดูแม่งเละหมดเลย
โอ้รถ โอ้
เนาะ ง่ายแม่งวินาศสัตโล เนี่ยที่จริงอ่ะรัฐเนี่ยควรเอารถ10 ล้อที่บรรทุกขยะมากวาดได้แล้วมันต้องระดมคนสัพยากำลังมานี่ไม่คิดแล้วรถยกมันต้องขยับแล้วไม่งั้น
อ่า เกณฑ์ทหารเกณฑ์หน่วยต่างๆเนาะ
ต้องเกณฑ์ขยะเกณฑ์มาช่วยเก็บขยะแล้วรถบรรทุกจุดไหนคืนนี้คนนอน